ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่รายการคนอวดหีนะฮะวันนี้เราจะมาเป็นช่างตัดผมกับเพื่อนกันไป let's go สาม player ตรงนี้มา
Just go to barber
ไอ้น้องมา เอ้ยกดเข้าไงวะเนี่ย
เย้
ชี้นี่ร้านตัดผมอ่ะเนี่ย
เฮ้ยถือแบตเตอเลี่ยนได้ด้วย
โอ้ ย
ไอ้เอ้ยโอ้โห Golden Barber Bundle
มาแล้ว ลูกค้าครับเอาทรงอะไรดีวันนี้
ต้องตัดหัวทุกคนเอ้ยตัดผม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหัวดำไอ้เหี้ยคิริโตะ
Get him right. <laughs>
ยิ้ม กูถามว่าทรงอะไร หยุดยิ้ม
สงสัย
ตอบกู เอาทรงอะไร
สงสัยเอาสิบห้าครับ
เอาทรงทรงเอครับ
คือถ้ามึงไม่ตอบอ่ะ อ๋อ ทรงเอ ออกจากร้านกูไป
<laughs>
<laughs>
ฮะ เหี้ยแม่เอ้ยเหี้ย
มึงจะตัดไหมเนี่ยผมเนี่ย
ทรงอะไร แม่นั่งเงียบกูกูไม่สามารถเข้าใจมึงได้ไอ้เหี้ยนั่นก็หัวโล้นแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยหัวโล้น
เนี่ยเดี๋ยวกูตัดเดี๋ยวกูตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดให้นะครับ โอเค หล่อเฉียบ
โหหน้าหีเหมือนเดิม
โอ้ย
ออกไป
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหหายตัวไปเลยโอ้โห
ว้าไปอุ้ย
เอ้ยอะไร
เอาแล้ว มีฆาตกรแหกคุกออกมา
จะเกี่ยวที่อะไรกับ barber วะเนี่ย
อื้อหือ กูจะทันได้ report หรือเปล่าอาจจะตายก่อน
ไม่รู้เรื่องเลยครับคุณตำรวจครับ
โอเค
อุ้ยอะไรอ่ะเอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
ต้องรอ
ทำไมพวกเรามา
ลูกค้านะ อุ๊ยมาแล้ว ไหนอ่ะ
ไหนวะ
มันมีเสียงติ้งอะไรเงี้ย
เดินมาแบบไม่มี เฮ้ยมาแล้วโอ้โห
ไหนวะ
นี่ไงเฮียหัวหัวทองซุปเปอร์ไซย่าเนี่ย <laughs> หัวซุปเปอร์ไซย่าเลยเนี่ย
อ๋อเอ้า มาตอนไหน อุ๊ยเขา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 ดูความสุขมากเลยเขายิ้ม ตัดเลยเดี๋ยวให้ช่างนาวาตัดนะครับผมอ่า
ได้เลย
เดี๋ยวจะถามเขาก่อนเราส่งอะไร
ตรงอะไร
ซุปเปอร์ไซย่าสี่หรือเปล่าไป
ไม่ตอบเหมือนเดิม
อุ้ย
ชีวิต
นี่ไงเอมิเนม
โอ้โหกลายเป็นอีมิเนม
แค่นั้นเลย
เอมิเนมเลย
ทรงเดียวกับไอ้เหี้ยก่อนนะ
I'm not Eminem เอา
เอาเอาหายไปอีกแล้ว เฮ้ยเขามาอีกแล้วคนนึง โอ้ยตกใจเฮีย
อุ้ย
คุย
อุ้ย อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะเพื่อนกูว่ากูว่า
โอ้โหไอ้ใบไอ้ใบมึงมาตัดคนนี้ดิเฮีย
กูว่าใช่ กูว่าใช่
มึงมาตัดมึงมาตัดคนนี้ด่วนเลยไอ้เฮีย
กูว่าใช่เลยนะ
คุยคุย
โอ้โห
คุยกับเขาเลย
คู่รัก
คุยกับเขาดิเฮีย
คือคืออย่างนี้
มึงมาตัดผมมึงถอดฮูดไหม
ไม่ชอบคนกูเหรอวะไอ้เหี้ยเออ มึงไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยจะตัดยังไง โอ้ยแล้วดูหนวดไอ้เชี่ยแม่เย็ดเอ้ยตัดยังไงวะ
บายบายบายตัดเลยเออ
โอ้โหดี
เอาหัวเอาฮูดออก
ทอทอเออหูดอก
เคโอ้โหเจ้าคุณ
เคว่ะ อุ้ยโหส่ง
ทรงมึงอะไรเนี่ย
ได้
ทรงมึง
ช่างไม้ตัดนะครับช่างไม้
เยสเค
เอ่อ
คนนี้ต้องช่างไม้วะ
ดูจากหัวมึงแล้วนี่หัวโล้นน่าจะเหมาะที่สุดนะ
เตรียมไปอยู่คุกต่อเลย
นี่ไงหัวโล้น
โอ้โหร้อนจริง
มือตาแดงด้วย น่าจะเติมมาหนักอยู่ อุ๊ย
ดูนี่
watch watch this หรือเปล่า อุ๊ยอีกแล้ว เอามาอีกแล้วอ่ะอุ๊ยนี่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 ทาริสกอตป่ะเพื่อน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ซ่าซ่ากูมันต้องโดนเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงหนักมึงไหวไหมเนี่ยใส่ชุดเหี้ยมาเนี่ยไหวไหมเนี่ย
มากูเองกูเองมา เอาทรงอะไรนะครับสไปเดอร์ แมนอย่างนี้ต้องทรงเอ่อ
Into the Spider-Verse
ทรงใยแมงมุมไหม โอ้โหเหมือนเดิมเลยพี่ อุ๊ย เสียง
มึงพูดได้ด้วยเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้มึงไม่เห็นพูดเลยไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ละตัวไอ้สัส
<laughs> เอา
โอ้ยเฮียใครเขาตัดแบบ
อุ๊ย
เฮ้ยสิ่งอะไร What the heck
What the heck is a toilet
เกิดขึ้น อ๋อคุณว่าเสียงหน้าร้านนี้ Fix the toilet
ไอ้เหี้ยส้วมแตก
ส้มแตก
เหมือน
แกไปปั๊มหน้า
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
มึงมาดูหมวกหมวกกับผมนี่คืออะไร
Destroy hat
อันนี้คือตัดผมหรือตัดหมวก
ทำรู้แล้ว อ่ามา เนี่ยนี่แหละแบตเตอรี่กู
<laughs>
โอ้โห ส่งตรงจากห้องน้ำเมื่อกี้เลย
อย่าไปสุมหัวเขา
เฮ้ยเธอเขาถอดหมวกแล้ว
เดี๋ยวกูตัดทรงโล้นให้พวกหมั่นกูหมั่นไส้ โดน
แย่ส่งนักเรียนลองส่ง
เย้ไอ้เหี้ยหมวกหายอ่ะ
ดูได้มากครับคุณลูกค้าไป teleport อุ๊ย แย่แล้ว แอร์พัง
โอ้ย
ไป backroom อ่ะไอ้ไม้
อุ้ย
เออ
มึงดูหน้าดิบอมเบีย
ไหนวะอุ๊ย โอ้ชีช ตรงตรงนี้ต้องโกนหนวดอะไรวะ
ผมทรงเหี้ย
เฮ้ยผ่านคืนแรกเหรอ
เจ วันหรือเปล่า
อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะ
โอเค
กูรอดูทีวีอยู่เนี่ย
ปล่อยมันพังไป
อีกสองวันสินะเราจะได้ค่าจ้างแล้วทุกคน
มาแล้ว
ตัดสามสี่หัวก็เฮ้ยเราจะมีบุคคลสำคัญกำลังมาเหรอ
กูเฝ้าหน้าร้าน อุ้ย
นะเพื่อน
อีราชัย
ในหลง
โอบามา
มาเซ โอ
มึงมีผมด้วยเหรอโอบามาเอ้ยโทษครับ
อีราชัยมาเซ
โอบามามีรูปเพชรด้วยโอ้โหชื่อ
เอ้ยทำรู้เปล่าทำหน้าอย่างเงี้ยกูไม่ต้อนรับไอ้สัตว์
กลับแล้ว
เดี๋ยวตัดให้นะครับเอ้ยนาวาโอบามามาตัดผมนะ
ออกไป
โอบามาที่ไหน
มาดูมาดูมาดูเดี๋ยวให้ช่างนาวาตัดนะครับคนนี้ อะไรครับผม
โอ้โห
คนดังนี้อุ้ยอยู่จะ
เอาเลย
กูไม่ต้อนรับ
ไปปีนหัวเขาเป็นประธานาธิบดี
มาเลยมาเลย ไม่มันเป็นท่าตัดมันตัดต้องตัดดี
อ๋อ
กูไม่
อุ้ย
ๆนี
ต้อนรับ
โอ้โห
่อ่ะ
อุ้ยเขาทำหน้าไม่พอใจเท่าไหร่นะ
โอ้เขาทำหน้าเขาพอใจอ่ะไอ้เหี้ยเขาชอบมาก
มันว่าอุ้ยเขาจะไม่กลับมาอีกแล้วอ่ะอุ้ยอะ
เขาบอกเขาจะไม่กลับมาครั้งเดียวไงเขาเขามาเขาจะมาหลายๆครั้ง
เอากูแค่ กูแค่ขี่หัวเขาตัดเองอ่ะ
ไปเก็บของ
เดี๋ยวกูไม่เห็นได้ใช้เลยพวกเคียเนี่ยกูใช้แต่ creeper ของกูเนี่ยไอสัตว์
<laughs> เก็บอะไรอ่ะโอ้เก็บของสี่โต๊ะ
กูอู้กูอู้กูอู้
โอเค
ไปสเปรย์วะ
โอ้
ทำความสะอาดเครื่องมือนี่เป็นร้านที่รักษาความสะอาดได้ดี
Good work, little man. Put them back now.
เอ้ยบอสตานี้นี่นิสัยดีกว่าตาที่แล้วเนี่ย
เออเอากลับไปกลับ
เคสร้านนี้มัน
เนี่ยก่อนหน้านี้มันก็พูดมันก็ขู่อยู่นะเว้ยว่าอะไรวะถ้ามึงไม่ทำงานก็โดนไล่ออก
เบอร์เบอร์
<laughs> โอเค เรียบร้อยนะ
perfect บอสโซพาว
บอสภูมิใจมาก อุ๊ย
อะไรโซพังอ่ะ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
ไม่มีเฮียทั้งนั้นอ่ะ
จะพังอะไรกันนักกันหน้าเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย nothing เฮ้ยหน้าร้าน
ไม่มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวรูปนี้เอ้ยอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
มาแล้วผีบาร์เบอร์
ไอ้เฮีย
ไม่มีผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวอ๋อไม่มีผม
ไอ้เฮียไอ้เฮียนี่ไงที่กูตัดหัวให้มันน่ะ
มึงมึงเป็นใคร
ใช่เหรอไอ้โรนอะนะ
แม่งเออไอ้เฮียแม่งไปฆ่าตัวตายไอ้สัส
กูคือฝันร้าย
น่าสงสารเขาเขาไม่ชอบสีผมแน่ๆเลยเอ้ยทรงผมแน่ๆเลย
เฮ้ย เขามีผมก่อนนะ
แต่เขา เขาก็ยิ้มนะ
ไอ้เฮีย มันมันไปฆ่าตัวตาย
ผมไปฆ่าตัวตายที่อะไรที่นี่เนี่ยตัดผมเอง
ไอ้เฮีย
เออ
แค่แค่โดนกูตัดโล้นแค่นี้แม่งแบบ
กว่า
<laughs>
ไปฆ่าตัวตายเลย
โอบามายังแค่บอกไม่ชอบเลยอ่ะไม่เห็นจะฆ่าตัวตายเลย
<laughs> เฮ้ยมาแล้วอุ้ยผู้หญิง
เฮ้ยเฮ้ยกูเอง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 
เออติดติด
<laughs>
กูเอง
เอา ท่าท่าตาย
เอา
เอา
เอาไอ้บาย
กลาย เอากลายเป็นผู้ชาย
ไอ้บาย ไอ้บายกลายเป็นผู้ชาย
อ่า อ่ะ
กลายเป็นทำบอยเลยเฮีย
โอ้ยโย
ทำเมล่า
คาเมล่าเนี่ย
ไอ้เช็คเข้ามาได้แล้วเหรอ
นี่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 
อ่าอันนี้นี่
อ้าว
กดเลยกดเลย อุ้ย
What the fuck
อุ้ยนี่มันจอถนนอะไรเนี่ยเอา
อ้าว
โอ้โหเมื่อวานลูกค้าน้อยมากเลย
อืม
Yesterday was quick. Today we have real work.
เรียวเว้ยอีกแล้วเหรอ
Today real work ว่ะถือปืนรอเลยไหม
วันนี้ใครมา
<laughs> ก็ว่าเอาปัตเตอร์เลียนไถหน้าเลยนะ
<laughs>
เฮ้ยมาแล้วสวัสดีครับยินดีรับสู่
โอ้โห
โอ้โห
นรกว่าเบยอุ้ย โหถอดเสื้อด้วย
ผ่านศึกไปเนี่ย
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
ทหารทหาร
ตัดเลยรอๆเลย ไอ้เหี้ย
เยอะ
กูตัดให้ชายชาตรี
อ่า
พอใจไหม This
โอเค
อ้าว ไอนี้จะ
Watch the towels
อ่า
ไปไหนว่าผ้าเช็ดตัว Grab the bins from the station put them in the washer
โอ้ยนี่อ่ะล้างล้าง
โอ้ย เอาแค่นี้เหรอ อ๋อ
เนี่ย
washing machine อยู่ไหนไหนไง
หนึ่ง
ใส่เลยเพื่อน
Good work. Now put the
Good work good work
Put the bins back โอ้โหเฮีย
แค่กูตัดผมแม่งก็เยอะแยะจะแปะขายขวดแล้ว
Good job.
วันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าไม่ลูกค้าเดียวเองอะ ไอ้คำนี้อะ
หนึ่งมันจะจบวันนี้แล้วเหรอ
โอ้ยแล้วทำไม ลูกค้ามาบ่อยมึงดูดิ
โอ้โหใบมันเริ่มเลย
ป้าย
ฟรี
แล้วมึง จ่ายอะไรให้กูเนี่ยเอาใครมาวะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้โหตัดฟรีน้อยน้อง
ไหนไหน ป้าบโอ้โหเหมือนเดิมเลย
อ่ะ โนคิวมาเมด
เออจริงอันนี้เรื่องจริง
พื้นสกปรกจริง ทำความสะอาด
เนี่ยก็ต้องอาจ
ไม่ไม่น่าใช่
<laughs>
ยับเดอะบลูม
ไปไม้กวาด
นี่ชัวร์เนี่ย
ไป โอ้โหโคตรโคตรสกปรก
ดมเกลง แต่ต้องมีมาตรการถอดรองเท้าก่อนเข้ามาเข้าร้านและไอ้เหี้ย
จริง ร้านกูสกปรกหมด
Good work. You're doing incredible.
ย่ำ เหี้ยมา โอเคอย่างน้อยเราก็มีบลูมเอาไว้ตีผีแล้ว
<laughs> อุ๊ย
กูว่าจะทอยเล็ตอะ
ก็มีน็อกบ้างแหละ
ไม้กวาด
Answer the phone.
ก็มีน็อกกันบ้างแล้วเนี่ยคลิป
ใครโทรมาวะ เอ่อโมชิโมชิเอาเนี่ยอยู่ไหนวะเอาเนี่ย
โมชิโมชิปะปะ
ไม่ต้องเล็บเซ
ฮัลโหลสวัสดีครับที่นี่ก็เป็น barber ปกติมีอะไรให้ช่วยครับ
ชื่อร้านฟรีคัทเลยเหรอ
เออ
I want to see the manager outside.
อุ๊ย manager ไม่อยู่ครับ
เออ
เขาเขาไม่ค่อยชอบอยู่ร้านนะครับ อ่าดีด้วยโอเคคือไม่อยากเจอแล้วใช่ไหมครับอ้าวอ้าว
อ่า
ไอ้เฮียนี่เป็นเฮียอะไรวะวางหูกู
นี่ to the back bar
ออกหลังประตูออกหลังประตู
เอ๊ะถือ clipper เหรออื
อุ้ย toilet ละมา
ม
อ่ากูถือบรูม
กูพร้อมแล้ว toilet
อุ้ยอะไรอะมันมืดเกินมองไม่อุ้ยรถรถอุ้ย
กู เด็กช่าง
อ๋อคือเสร็จงานแล้วเอ้ยเอา เอาเฮ้ย
ใช่วะ
ลั่นเอ้ยหนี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 เข้าร้านเข้า
ไปเร็วเดี๋ยวตาย ไอ้ดวามมันอยู่มาไล่หลังมาไล่หลังเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เหี้ย ใครวะน่ะ
เอ้ยออกไปจากร้านกูอยู่ดีเฮีย
ต้องต้องรีบโทรหาตำรวจแล้ว
คอเดอะโพลิสได้เลยโมจิหมอจี
โทรเลยคอเลยตอนนี้เลย
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โทรหาเก้าหนึ่งหนึ่ง
เร็วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กำลังกดอยู่
ประเทศไทย
คุณตำรวจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ไม่มีใครก็ไม่รู้อย่าไล่ตูดเอามาเมื่อกี้ มึงไปไล่ต่อไป
อ้าว
เชี่ยวางหูกูอีกแล้วสัตว์เอ้ย
เย็ดแม่ปืนอยู่ไหนวะข่อย
They must have killed the police ไอ้เหี้ยมันฆ่าตำรวจไปแล้ว
โอ้ มันไป
เอาละ
อ่าอย่าบอกนะว่า day สี่เลย แล้วพวกเราก็นอนอยู่บนร้านกันต่อ
เมื่อกี้แม่งเหมือนจะตัดไปคนเดียวเองมั้งอุ๊ยมาแล้ว
เอสี่
โอ้ยสองหัวสามหัว
โอ้สบายสี่หัว
สี่หัว
To leave.
บายบายบาย
เดี๋ยวกูถามจริงมึงมึงยังกล้าทำงานต่ออยู่อีกเหรอเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ว่ะมันมันมันต้องบอกลูกค้าว่าต้องออกไปจากที่นี่ว่ะเราไม่ได้มาตัดอะ
Thank you. I'll leave. Oh,
ออกไป
ตัดจุย
Good. I need you to lock up.
Lock up
ไปล็อกประตู ก่อนนี้พวกเคียนั่นจะมานะทุกคน
Launch E X dot
ปลอดภัยปลอดภัยอุ๊ย
เอ้ยเอ้ย้
เอ ย
Come on out. Fix it quickly.
อยู่กับนักกล้ามไว้ก่อนนักกล้ามไปไหน
แล้วก็ปิดประตู
ไป reset the power box ไปเพื่อนนักกล้ามนำหน่อย
ไปเลย
ไปเลย
ไอ้
ถือ broom ถือ broom
ไปเลย
นี่ lightsaber
เออถือ toilet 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 มาเอ้าทางไหนวะไอ้เหี้ย
รู้สึกกูจะมาผิดห้องว่ะ
นี่นี่ข้างหลัง
เลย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 มันห้องนี้แม่ง
นี่นี่นี่
อ๋อนี่นี่นี่
เลยนี่หว่า
กูรีก็รีอยู่กูรีอยู่
กูถือกูถือแบตเตอรี่ยนอยู่
จะไปกูถือ broom
มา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 
เจ๊เอ๋
Good. Board up those windows, quick.
เอาเช่เอาเช่
Window
window อยู่ ไหน
where the fuck is window
หน้าต่างอยู่ไหนวะ
ไปกั้นดิ ทุกอย่างที่เป็นหน้าต่างวะเนี่ยเนี่ยบ้านหน้าต่างเนี่ยเออว้าวว้าว
ตรงไหนวะ all all points of entry
นี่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 
ไปไปไป
โอ้โหเว้ย
ในวันที่ฝนพรำเราจะโดนอะไรหรือเปล่า เฮ้ย
ไอ้เงี้ยไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้วหรือเปล่าไอ้เหี้ย
I should grab the gun behind the painting อยู่ไหนอะปืน
แม่ง ไอ้ปืนปืนกูจำได้กูจำได้มันมันอยู่ตรงนี้อะไรไอ้เหี้ยอะไร
ปืนอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่
เนี่ย
นี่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 
อันนั้นมันเป็นปืนซื้อ นี่นี่นี่
ไอ้เย็ดแม่ไม่ใช่ได้ไงวะ
อุ้ยโอ้โหกระบอกโคตรใหญ่
นี่ไง ตีทะเลทราย
โอ้โห
เจอกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวลองยิงดิ
โคกมากระบอกโคตรใหญ่เลย
<laughs> เช็คคา
อ๋อ
เช็คคาเม
เมรา
ไอ้เหี้ยแม่งยิงอย่าง
ล่าโอเคโอเค
ยิงอย่างรัวมึงดูดิ
เอาว้าวคนมัน
เช็คดิเป็นไงวะมี
เช็คอยู่เช็คอยู่เช็คอยู่
อะ
เฮียอ้าวแล้วกูออกไง
โอ้เชี่ยแล้วกูไปแล้ว
กู กูออกยังไงอะ
เดี๋ยวกูขออนุญาตซ่อนตัวนักกล้ามนะครับ
มาดิไอ้เฮีย
เฮ้ยอะไร อะไร
เข้ามายิง
อะไรวะ
ยิงกัน
สามสอง
มาดิ มาดิเฮียกูยิงกูยิงยาวอ่ะกูยิงยาวอ่ะ
หนึ่ง Shoot the killer อยู่ไหน The front
กูกูฟอนต์ไหน
เป็นยังไง
ยิง
ไหนวะ
มาดิไปไหนแล้ววะ
อ่ะกูยิงไปแล้วอ่ะ
เอาตายเลยเหรอ
กูยิงไปนัดเดียวก็ตายแล้วอ่ะ
Holy shoot, we managed to kill him.
โอ้พระเจ้าเราข้ามพวกมันได้แล้ว โอ้โหพวกเราได้ได้เงินเพิ่ม
ไอ้ไพ่ มึงหยุดยิงก่อนดิ
ก็
มึงมึงยิงแต่เล่นไม่จบเลยอ่ะ
จบไปแล้วนะครับกับการเป็น barber สี่วัน <laughs> ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
รู้ไหมที่